สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิลาบปลาได้ มื้อนี้ลาบปลาตอง เขาให้ปลาตองมา ปลาเขาไปใส่มองพี่น้อง สิลาบปลาตอง กำลังต้มน้ำอยู่ รอสักครู่เด้อพี่น้อง กำลังสิชำแหละขูดเนื้อ เอาเนื้อมัน มื้อนี้เมนูตอนเย็นลาบปลาตอง คอยเบิ่งคอยชมเด้อพี่น้อง วิธีลาบ เชฟกะ ถ้าเบิ่งหน้าเชฟเด้อพี่น้อง กำลังสับพี่น้อง เบิ่งเชฟ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเชฟเอาเด้อ บ่ต้องบรรยายมาก <laughs> เบิ่งหุ่นเชฟโลด <laughs> ว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่แซ่บก็ได้
ตายจะแซ่บแท้นายนี่ เฮ็ดมันเฮ็ดอยู่นะ
ไปมาเบิ่งตอนละอันนั้นเด้อพี่น้อง อันนี้สับก่อนแล้วก็สิมาตำบ่แม่
ตำ
รอสักครู่เด้อพี่น้อง รอ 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 กินข้าวแลงนำกันเด้อ ลาบปลาตองเด้อ กับไข่มดแดง ไข่มดแดง 100
พอซื้ออยู่วะดิ
พอซื้ออยู่บ่ กับแมงจีซอน <laughs> เขามาให้ซิม ไข่มดแดง 100 นั่นนี่พี่น้อง บ่ 100 ไข่มดแดง ไข่ใหญ่อยู่
ปูก็ให้มันเย็น
ถ้าลุ้นอีกเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ ลาบปลาตองแซ่บๆ ลาบเหนียวปลาตอง
ข้าวเขาหักไปไหน
เครื่องเรียบร้อย ต้มน้ำปลาแดกใส่บ่แม่ พอแล้ว คนคักแท้
นายกรัฐมนตรี
ยังกับข้าวผัด
ทั้งรายละเอียดนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ด้านนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
แซ่บ ซีมันเผ็ดอยู่บ่มึงวะ
ในฐานะ
เผ็ดไม่ได้บ่ได้หาย
อันแก้วสีเขียวนะ
หายกันกูมื้อ ผู้นั้นก็โทรมาให้เมือเห็นนี่
จอก เอาจอกมันก็ได้ลูก
เนี่ยมันหายเนี่ย
ของทวดนะของข่อยมา
ชีวิตมันก็ตีเลยว่า กูนั่งนี่ กูหา
ทอดไว้ก็มากินนะเจ้าก็ได้
ก็ครับ ผมสิกินนี่ ข้าวหมูน้ำผักแล้วครับ
แม่ยังบ่ลาบ
ยังในครก
นะ
เด้อเด้อ ลาบปลาตอง กินแม่ที่ชอบนะ กินอิ่มอะ ไข่มดแดงไม่เพิ่มตู้เย็น
คือบ่หลายน้อยเดียวหนึ่งร้อยหนึ่งละ
นะอยู่ จำกันก็ถือน่ะนั่นแหละ นกกระเช้านะ แดงเมืองพ่อแห้ง
ว่ามันจะซื้อ
เจ้าน่ะไปแย่มาดีกว่า ข้อยสิซื้อนำ
บอกดีไหม ซื้อดีบอก
ซื้อไปแม่
ไปแม่พ่อ
ไปแม่เอา พ่อคุณผู้
ถ้าขึ้นภูแล้วอะ
ซื้อดีบอก
ซื้อ
มกละ 200 ซื้อทางไหนเนาะ
ขึ้นภูไหนซื้อแล้วบอก
ไปรู้จักเบิด
มึงก่อน
แม่นอยู่ สมัยตะกี้รู้จักเนาะแม่เนาะ ซุมื้อนี้
รู้จักเบิดกู
มันเปลี่ยนแปลงไปได้ผู้ก็เลย
พ่อรู้จัก ไปแล้วพาไปบ้านทางคลองไปลงหาหน่อไม้
นี่สิได้
โอ้ย เขาเอิ้นมาพี่เด้อ มาพี่เด้อ ไปดิๆ ขึ้นไปทางภูไวๆ เขาว่า
ผู้สาวเอิ้นหาบ่
มึงได้ทิ้ง
แต่เฮา
คนซิ่ง คนซิ่ง มาหาดอกไม้
แต่เฮาไปหาเห็ดเผาะนี่ บางคนนั่นซื่อๆ ยังหลง
โอ้โห กล้าอยู่หั่น 500 ไร่ โอ้โห หรือว่าจัง ภาษีกูเลยพูดมันก่อน
เออ
ย่านโทรศัพท์ย่าน
ปลูกตะกี้เนาะ อยู่ทุ่งนาเนาะ โอ้ย งามคักงามแน่ แมวบอกว่าตำรวจ อันเครื่องบินมาไปลี้ไปนอนหมูบอยู่คันนานะ กับแมวสองคนไปลี้เครื่องบิน โอ้ย แม่นโง่คัก เบิ่งเขาบินอยู่เทิงหัว ผู้ไปหมูบอยู่สอง แมวว่า ลี่ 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 นายสิมา จับ หันตัวเฮา
เขาภูมิใหม่ก็บ่เข้า
บ่ หมูบแน่เนี่ย หมูบเด้อ คันนา มันกี่ตัวเขาได้ดีได้มั้ย
เขาก็ยังได้ว่าเขาหอน
เอาสิ
อยู่กันบ่รอดดอกแบบนั้น
รอดเนี่ย
บ่รอดแน่ๆ
บ่รอด บ่รอด
เป็นหยังเขาสิบ่รอด เขามักไผมักมัน
เอาแล้วเที่ยวมาเว้า เอาคนบางทีบอกนะ มึงด่าอยู่กูมึง
ด่าเขาก็อยู่ ก็ตีกันเหรอ ตีกันเสมอ
อยู่
ลูกน้องอยู่จนตายเนาะ
อยู่ก็อยู่นำเงินนั่นแหละ เงินว่าเขาบ่ให้
อยู่ซั่นหยังซั่นน่ะ ยอมเสียสละ คืออีเวียงว่า เนี่ยน้ำมันขวดน้อยๆ นั่น ไปรูดเอาขวดใหญ่ๆ มาแบบ
รูดมันไม่ลายลูก แล้วมันสิทำเลยเนาะนี่นะ เมื่อมันสุดท้ายรูด เครื่องใช้
บ่ได้เลยเครื่องใช้ มีแต่นอนช่องแพ็ค จากตรงนั้นไปโม่หันโม่นี่มาล่ะ
โอ้ย เฮาไปรูดเอาอันผ้าถุง รูดเอาเสื้อผ้านั่น
อยู่พุ่นบ่
เออ ที่นอนหมอนมุ้งอิหยังเฮารูดนะบ่ มาบ้านนี่แล้วจังบ่ได้รูด มาบ้านก็ไปรูดอันนี้น้ำยาก็ขนมอันน้ำยาทุกคืน
เดี๋ยวข้างไว้ก็มากินนะ
บ่เราผมอันนั้นบ่ค่อยกินลาบปลานะ
โอ้ ของกินลาบดิบบ่ ขั่วเอาน่ะ
ของเขาตัวคักไอ้แม่เอ้ย ไปสงกรานต์มาแห้งสิลาบเนาะ
เฮ้ย เอาประเทศจะเบิ่งหมดเนาะ ปลาดุกใหญ่เพิ่นว่า
ใคร
อีหลี
โอ้ย รู้ไงก็อยาก
ปลาดุกพุ่นน่ะ มันแต่ต้องกายพุ่นน่ะ บ่แพ้ได้หมด
น้องไก่บ่ น้องที่เฮือนบ่ หรือน้อง
สงกรานต์
สงกรานต์ที่ไหนจะมาให้กิน
เพิ่นจะมา
มาพุ้น
มา มา สงกรานต์มา
อ้าว มันก็บ่มา
มาเมาเหล้า
คุบปานนี้เนี่ย จะไปก็ไปแล้ว มาจ้ะ
เอาเครื่องเสียงมา กูเจ้าไปอยู่ได้หรอ
เอาสงกรานต์เนาะ
เขามาสงกรานต์
อ้าว
ปีนี้แห่งดินสงกรานต์ค่ะ
ร้านใต้มาใครอยู่ เห็นไหม ก็ว่าสิมาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปตามตาก่อนเถอะ
ลุงแมวก็
แล้วว่ามาหาลุงแมว มาหาลุงแมวไปยังอยู่
มาบ่ได้หรอก ถ้าบังนุชสิมานำ
นุชแน่
อีแจง
อีตัวหน่อยนะ
อีตัวหน่อย
อีตัวหน่อยก็เต็มเลยรถ
เต็มแล้ว อีตัวหน่อยก็ได้
เออ อีพ่ออีกก็มาทำ เออ ก็เต็มเลย
เพิ่นมาให้ซื้อแล้ว คนพอเฒ่าที่มาบ่ให้มา รถเพิ่นหนัก เพิ่นเว้าหั่น
พ่อเฒ่าได้
พ่อเฒ่าอันอยู่บุรีรัมย์นะ
บ่
อยากมานำ
พ่อเฒ่าอยากมานำก็สิบ่ให้ไปดอก รถเต็ม เพิ่นเว้าหั่น
นั่นแหละ
ย้านรถเพิ่นหนัก
น่าดีได้
น่าดีเขาดอง แม่ แม่พี่บ่า
นี่กินเหล้า ไม่หยวน
บ่ ลูกสาวนั่น แม่ลูกสาวลาวนะ เหลือแต่ต้อยคนเดียวแล้ว อีนั่นมันตายแล้ว
เอื้อยมันตายเลย
เอื้อยมันตาย